สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพ่อไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผมตามแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับ นะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะมาฟังคุณพ่อเพิ่นที่เว้าสู่ฟัง หลังจากออกพรรษาลาพระเจ้ามาแล้วเป็นอย่างไรฝันดีบ่ครับ FC ครับผมก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อหมอนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มากระจัดขัดกับผ่านนะครับเนาะคันมาคันชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ FC ครับผมไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อเพิ่นให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ FC ครับ ไปหาพ่อนะครับ FC ครับผม หมอดูตาทิพย์หมอดูแม่นๆครับ FC ครับ จาก สวัสดีครับพ่อครับ
เออว่าติ
ครับผมสวัสดีครับ
ผมตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับ FC ครับ
โอ้ยน่าหวังหลายปวดเลย
ฮะ
อืม
350
ครับผม
โอ้
ก็ แล่นมาอีกสอง พอยืมเจ้าสองเที่ยวสั่นบ่เอา
เออ
อืม
แล้วสอง
โอ้เนาะ
อืม
เฮากับบ่ขึ้นพ่อเนาะพ่อเนาะมาสามสองเทื่อเนาะ
แม่น
เออ
350สองครั้งเดียว
เออ
กันไว้ก็สิได้อยู่
อืม
เนาะครับผม
ว่ากันแล้วนำได้50ตั้ง
เออ
หาสุดเนาะ
เออโอ
หาชุดเลย
50
้
สุดละสองใบ
โอ้
เออ
อ่า
โอ้ บ่มีฮอดห้า
<laughs>
5035ถึงแต่สามตัวเดียว
อืม
สามหาก็เอาอยู่
เออ แต่ว่าบัดอันมาสองเทื่อพุ่นเอาติ
แม่นสองนี่บ่คือพ่อได้แล้ว
บ่ เออ
เสียกไปเอาบวกพุ่น700พุ่นแล้ว
เออ ว่าแต่ก็บอกมันเป็นสองเด้อว่าติ เอาบ่รู้จักเนาะ
อืม
เอาธรรมดาล่ะ
อันนี้ความฝันเนาะ
เออความฝัน ของคุณพ่อครับ FC ครับผม
อืม
ยังบ่ลืมยังสิซื้ออยู่เด้
โอ้ยยังติดตามอยู่มันบ่ฮอด
โอ้
แม่น คักให้เว้ย
โอ้
เออ
มั่นใจทั้งเลยเตี้ย
โอ้ยฝันนี่มั่นใจ มันเคยออกไล่ก้นอยู่หรอกหว่า
ครับ
ก็สิไล่นะ
เออก็สินำมันว่าติ
แม่น เคยออกน้ำก้นเบิดทั้งสามตัว
โอ
โอ้
้ มาให้ทั้งสองเทียบบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ ปกติก็เคยออกน้ำกรดตลอด ตรงๆเป๊ะๆเลย
แม่น
ตัวสามตัวนี้เคยออกน้ำกรดเนาะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
อืม
งวดนั้นมัน7177
เออ
ซื้อ177บ่ออก
อืม
งวดรุ่นมาออก177เลย
โอ
โอ้้
อืม
อ่า
คักๆจังซี่ล่ะ
เคยประวัติศาสตร์เคยผ่านมาแล้ว
แม่น
<laughs> เออ
แต่เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
เออ
อ่า
แล้วนอนบ่หลับเลย
โอ้เป็นอะไรพอที่วางสัตว์
ตีหนึ่งตรงเนี้ยขึ้นโอ้ยเย็นไหนก็บ่หลับ
อ่า
อืม
คือนับความฝันบ่
แม่น
โอ
ลูกเข้ย ผัวอีขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นั่นล่ะ
ครับผม
เออ
มันเกิดอุบัติเหตุตาย
โอ้ อันนี้คือความฝันเนาะพ่อ
แม่น
ครับผม
มา โอ้ยพ่อสันผู้นี้บ้านผู้นี้บ้านเก่าผู้นี้
โอ้
บ้านของพ่อบ่เป็นบ้านพุ่น
ครับ
เขาสิมายึดเอาเฮียนเจ้าเด้ว่าซั่น
อืม
เอามายึดจังได๋ กูคือบ่ได้ไปยืมหนี้อิหยังธ.ก.ส.ตั้ง51,000ว่าซั่น
เออ
โอ้ยเขาสิมาเอาเงินเจ้า
อืม
อันเจ้าบ่มีหม่องอยู่เจ้าไปอยู่บ้านนาแก่เด้อพ่อซั่น
อ๋อ
อืม
สิมายึดเอาจังได๋กูบ่ได้เป็นหนี้อิหยัง
อืม
โอ้ยมันเขาสิมาแล้ว
เออ
อ่า
มันตายแล้วดิ
อ๋อ
คือคนบ่ตายนี่ล่ะ
เออ
โอ้ย ผู้เมียขึ้นมันสิรับจังได๋ล่ะบาดนี้
คิดนำมาดิ
โอ้
เขาสิมายึดเอาบ้าน
โอ้ฝันเกี่ยวผู้เพิ่นเสียแล้วบ่พ่อหรือว่าจังได
ตายซะ เดี๋ยวนี้มันได้23ปีลูกมัน
อ่า
มันตายลูกมันได้ปีกว่า
โอ
โอ้โหดแล้วตัวนี้
้
อุบัติเหตุฆ่าทีเลย
โอ้ครับ
อ่า
โอ้ย มาจากไหนไปฝันเห็นมัน
ตั้งแต่20 ปีแล้วยังฝันเห็นอยู่บ่ติ
มาแล้วเขาจะมาเอาเงี้ยเจ้าเขาจะมายึดเอาเงี้ยเจ้าเดียว
โอ
อืม้
เจ้าเป็นหนี้เขาว่าซั่น
ครับ
ห่วย หนีอีหยังหั่นนี่ว่าซั่นหนีธ.ก.ส.บ่ยึดนะ
เออ
51,000เพิ่นว่า
โอ้
โอ้หาเงินนึงเต้ โอ้
โอ้ยว่าซั่นคันเจ้าบ่มีหม่องอยู่ไปอยู่วันนะ เฮียนมันอยู่วันนะแก่
เออ
พ่อแม่มันน่ะ
อ่า
คันเจ้าบ่มีหม่องอยู่ไปอยู่วันนะแก่เด้อพ่อซั่น
อื
ครับเพิ่นมาบอก
ม
เสด็จทุกอย่างขึ้นโอ้ย
คือนั่เลยบาดนี้เต้
นอนก็บ่หลับ
<laughs> โอ้
บ้าน อยู่บ้านน้องพ่อน่ะบ้านเลขที่3หมู่3เท่านั้น
โอ้
อ่า
บ้านเลขที่3หมู่3
ครับ
อืม
นะ มีเท่านั้นบ่มีหมองไป หมองไปคือมันตายอายุเบญจเพส25
โอ้
เอาคือบอกไปอยู่บ้านหลังใหม่เถิดพ่อ
อ่ะบ้านอันนี้
บ่รู้แล้วคันเจ้าบ่มีหม่องอยู่เขามายึดบ้าน
เออ
เจ้าอยู่บ้านนาแก่เด้อซั่น
อืม
หากบ่ทันได้ถือยึดดอกหูเมียขึ้น เขาจะมายึดบ้านไหนจะเป็นหยังบ้าน เกี่ยวกับบ้านเท่าตัว
เออเกี่ยวกับบ้านท่านแล้ว
ก็บ้านเลขที่3หมู่3เท่านั้น
บ้าน
บ้านหลังนี้
เออ เด็กบ้านเลขที่3หมู่3
แม่น
บ้านปกติบ้านเป็นหยังพ่อ
บ้านยึดบ้านมันก็เป็น7เท่านั้นแล้ว
อืม
7มันก็สิบ่
37เท่านั้นแหละ
เท่านั้นตัวอืม
เจ็ด
บ้านเลขที่3นี่
เออ
733เนี่ย
แต่ก็สิเอาอายุมันอยู่มันตาย
เออ เออ
อ่า
25
โอ
เออ้ บ้านเลขที่3หมู่3
แม่น
อืม
โอ้ยมันก็สิคือบ้านน่ะ7337คือบ้านน่ะ พ่อว่าแม่นบ่คือจั่งใด
แม่น ตีใส่33
อายุ
37
อ๋อ
อ่า
คือสามตัวนี่337เลย
แม่น
อืม
3 3 7แล้วก็25อายุมันตาย
อืม
แล้วก็50ตัวเก่าเพราะตายแล้วเป็น0
เออเพราะว่านี่50,000มึงว่าติ
อืม
เออ
อืมตัวเก่าเลย
แม่น
อืม
คือมันสิมาออก3ตัวน้ำก้นซะดิ
เออ
เออ337โอ้วันที่
อย่าลืมอายุมันเด้อ25
อายุ25
อ่าเพราะ
25 ปี
ครับ
อายุผู้คนเสียไปแล้วพี่น้อง
อายุ 25 ปี อืม ครับ50ตัวเก่านี่บ่พ่อ
แม่น
อืม
350
ถ้าคิดว่าคือ
อืม 350ตัวเก่า
สิเขาอยู่ดอก
เนาะ
มันเป็นปัญหาเขาโลด
อืม
มันหันมันให้แจ้งโพด
เออ
แต่ให้สินำอยู่
350นี่ที่พ่อ
แม่น
เอา ลงไว้
อืม
คือตัวใหม่ก็กันไว้ ตัวเก่าก็กันไว้ แต่ว่า50นี่คือตัวพ่อเน้นตัวพ่อมักเน้นบ่
แม่น
อืม
อืม
หรือเรียกมันบ่ออกว่าหันอยู่ออกมันรุ่นบ่
โอ
เอ้อ
บอกให้ บ้านหลังเก่าว่าติ
เออ
บ้านหลังที่เขาจะยึดเนี่ย
ว่าบ้านแม่น่ะมันเรียกบ้านเลขที่96อันนี้อยู่บ้านน้องพ่อ
อืม โอ้
อยู่กับยาย
อืม
ยายก็อยู่หันล่ะ
ครับ บ้าน
ยึด
โอ้ยกูอยากขึ้นนอนกับเวลาตีหนึ่ง
<laughs>
ให้ก็ไปส่งเหล้า
โอ้
เออ
เฮ็ดอยู่สั่นน่ะเป็นหยัง
โอ้
คือน้ำเต
อืม
อืม
มันมีนะนี่อหย่างจะมายึดเอาเฮียนเลยกูเมียขึ้น
<laughs>
พวกมีหนีพวกเขาจะมายึดบ่ได้เอาเฮียนไปประกันอีหยัง
เออ เป็นหนี้แค่หาหมื่นหนึ่งบ่ดิ
ยืมธกสอันนั้นน่ะคุ้มน่ะ
โอ้เออ
อ่า
อืม มันตัวเก่านี่บ่ว่าติ ติดหนี้ธกสแค่หาหมื่นหนึ่งเฮ็ดได้สิมายึดบ่ติ อืม
มัน50นี่บ่ติ
เออ
มันสิตัวนี้บ่ติ
อันนี้แหล้วตัวเก่าของเพิ่นนี่แหล้ว ว่าหั่นพ่อซื้อหนักเด้10คู่ว่าซั่นว่า
เออ
เออ
มันก็12ใบอย่างเดียว
เออ
เออโอ้
ยมเสคักซะว่าติ มักแห้งอ่ะ เขามาบอกแกล้งคนบ่พ่อ
เนี่ย
อาตมา ตามหลังเนาะ
อืมแม่น เป็นไปได้
35กับ50 35เอาสองชุด
โอ้35ก็เอาไว้อีกสองชุดอีก
ว่าหั่นว่า
เออ
โอ้บ้านเลขที่อันที่ว่านี่ก็คือบ้านเลขที่3หมู่3เท่านั้น
บ้านเลขที่3หมู่3
ครับ
อืม เป็นไปได้33ก็ได้นะพ่อเนาะมันออก 44แล้วมันก็สิออก33อีกเลยเด้
แม่น
ไม่ไม่
ว้ายออกไปทั่วเด้
อืม
ไม่
เออ
ออกมาจังไดซีซีเนี่ย
แน่
เออ
<laughs> อ่า พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
มันตีก็บ่ได้ดอกมันผู้หญิงก็ฮู้ว่ามันเป็นซีอยู่มาให้สองเที่ยงเป็นซีซี
เออ เออ
ครับผม
มันมาให้เฮ็ดหยังเงิน 350
เออ
อ่า
มันคือบ่มาหาโลบ่ดิ
เออ
<laughs>
เอาบังให้ยัง350อ่ะเออ
แม่น แล่นนำคนอีก
เออ
โอ้ยขอยยืมเจ้าสองเที่ยเด้อ บ่เอาเลยแหล้วสอง
เออ
52 32มันก็ถือกันละวะ
ครับ เฮงๆปังๆรวยๆครับผม
พี่น้องมาแคปหน้าจอ